วันนี้อยู่ที่ Central world นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปไฟกันดีกว่านะจ๊ะ
Central World ตอนนี้เขาจัดงาน World of Happiness ครับ ภายใต้ธีม Light Up Your Life ครับ เขาเนรมิตลานด้านหน้าด้วยไฟกว่า สาม ล้านดวง ครั้งนี้จะมีอะไรเด็ดๆบ้างไปชมกันครับ
ปีนี้เขาจัดแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่แบบว่าถ่ายรูปปลายปีเนาะก็ต้องคิดถึงที่ Central world แน่นอนคือถ่ายรูปปีใหม่ยังไงก็คือมาที่เนี่ยคือได้รูปสวยแน่ๆ
เริ่มต้นที่โซนด้านหน้าประตูทางเข้างานครับ ถ่ายกันแบบเซิร์ฟๆไปก่อนฮะ แล้วก็เข้ามาด้านในจะเห็นแลนด์มาร์คของงาน ต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ความสูงกว่า สี่สิบ เมตรเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเลขศูนย์ของมันนี่คือเขาทำเป็นไฟแบบวงๆนะ สวยงามมากเลยอ่าโอเคจ้ะหนึ่งสองสาม อันนี้เราใช้ f ที่ หนึ่งจุดแปด นะ มันก็ทำให้ด้านหลังแบบละลายละลายหน่อยนะครับสำหรับใครที่มาคือพยายามตั้งชัตเตอร์ให้ประมาณสักอย่าต่ำกว่า ห้าสิบอะเอาประมาณสัก ห้าสิบ ก็ได้เพราะว่าไม่งั้นมันไม่งั้นมันเบลอ พอถ่ายที่ตอนมืดๆด้วยมันก็เบลอแน่นอน ถ้าเราตั้งต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะจ้ะหนึ่งสอง
อลังการงานดาว สาม ล้านดวงครับ และตรงจุดนี้ครับคือ Dandelion Lighting Field ครับ เขาทำเป็นทุ่งดอก Dandelion จากดวงไฟนับแสนดวงเลยนะครับ
อันนี้เวลาถ่ายก็อาจจะต้องแบบมีทั้ง foreground แล้วก็มี background สวยๆเนาะเราคงไม่แบบว่าเอา background ไปอยู่ตรงถนนอะไรอย่างเงี้ยเราจะหามุมถ่ายกันนะจ๊ะข้างหน้าจะเป็นไฟ คือหนึ่งสองสาม เวลาที่มาถ่ายที่ Central world ก็คือว่าเวลาที่เราหันหน้าออกไปด้านถนนเนี่ยหน้ามันจะมืดเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายก็ต้องพยายามหันหน้าให้มันโดนไฟ ให้มันแบบอ๋อละมุนละมุนหน้าตาแบบว่าเออหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยครับผมสีส้มๆเออเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบอยู่ในทุ่งทุ่งดอกไม้เชียงใหม่ เอาหน้าหน้าโผล่มาแค่ครึ่งเสาดูแบบอินดี้ไงมิ้นอินดี้ไหม
ไม่อะ
ที่เนี่ยยังมีจุดเล็กๆ น้อยๆ ตามมุมต่างๆ ให้ถ่ายรูปอีกเยอะมากเลยครับ จัดได้สวยงามอลังการงานละเอียดฮะ สมกับเป็นคอนเซปต์ World of Happiness จริงๆ ครับ ส่วนข้อระวังของผู้ชายก็คือพยายามหลีกเลี่ยงโซนเครื่องสำอางและเสื้อผ้านะครับ
เรียบร้อยสายพาน